ชีวิตในต่างแดน ชีวิตในต่างแดน ชีวิตเรียวๆของแม่สมศรีเช้านี้ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ แม่สมศรีก็จะเอาเสื้อผ้าใส่เครื่องไว้ ให้พ่อใหญ่ เพราะว่าพ่อใหญ่อยู่บ้านถึง 10 โมงก่อนที่แกจะ ออกไปหาหมอ พ่อใหญ่ก็จะเป็นคนเอาเสื้อผ้า ออกตากให้ เพราะว่าแดดดี ถ้าเห็นแดดดีชีวิตเมืองนอกเราจะดีใจมาก เพราะเราจะได้เอาเสื้อผ้า ออกจากบ้านเอาเสื้อผ้าออกไปตากนะคะเพื่อนๆค่ะ แบบกระปี้กระเป๋า นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนชีวิตเรียวๆ สวัสดีนะคะ ก่อนที่แม่สมศรีจะไปทำงานในวันนี้ค่ะ เอาเสื้อผ้าเข้า ไว้ในเครื่องปั่น แล้วก็พ่อใหญ่จะเป็นคนเอาตากให้นะคะ พ่อใหญ่บ้านนี้แกจะไม่เกี่ยงว่า พ่อใหญ่บ้านนี้แกจะไม่เกี่ยงว่าอะไร งานนี้ต้องเป็นงานของศรีภรรยาก็คือมีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันได้อะไรที่หยิบจับได้อะไรที่ทำได้พ่อใหญ่ฝรั่งบ้านนี้ไม่เกี่ยงแกก็จะทำให้แบบนี้ตอนนี้คือแกไปส่งสาวน้อยที่โรงเรียนกลับมาแม่สมศรีก็จะออกจากบ้านไปทำงานนะคะนี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดน ก็สู้กันไปค่ะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านตื่นขึ้นมาเห็นแสงตะวันขึ้น เรายังมีลมหายใจอยู่เราท้อไม่ได้เราก็ต้องวิ่งตามความฝันถึงว่าความฝันของเราจะยังไม่สำเร็จในวันนี้แต่แม่สมศรีเชื่อเสมอว่าสิ่งที่เราหมั่นทำสิ่งที่เราหมั่นสร้างสักวันต้องเป็นวันของเราให้ได้นะคะยืนให้ได้ด้วยขาของตัวของเราเองและสองมือของเราที่เราลงมือทำถึงผลลัพธ์มันจะออกมายังไงแต่เราภูมิใจภูมิใจที่เราได้ทุ่มเทภูมิใจที่เราได้ ทำเราได้ทุ่มเท ได้ลงมือทำถึงที่สุดแล้วถึงผลลัพธ์จะออกมาดีไม่ดีอย่างไรแต่ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอย่าท้อนะคะอย่าท้อค่ะสู้กันต่อไปค่ะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ท้อมีไว้ให้ลิงถือใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะคำนี้ไม่ว่าทุกยุคทุกสมัยก็ยังใช้ได้เสมอค่ะ ทำไมถึงว่า แดดดีแดดดีแล้วเมียฝรั่งกระปี้กระเป๋าเพราะว่าทุกครั้งเราจะ อยู่แต่กับอากาศอึมครึมนะคะช่วงซัมเมอร์เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะเราต้องรีบกักตวงความสุขอย่างเช่นวันนี้ ตลอดทั้งอาทิตย์มานี้แดดดีทุกวันอากาศ 28 องศานี่ถือว่าร้อนมากนะคะ ที่อังกฤษถือว่าร้อนมาก ร้อนที่สุดนะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็ดีใจที่แดดดีแบบนี้ ก็ได้ซักผ้าเอาเสื้อผ้าออกไปตากข้างนอก ได้ตากลมผึ่งลม เพราะว่าปกติเราก็จะตากอยู่แต่ ในบ้าน ตากกับฮีเตอร์กับเครื่องที่เราเปิดทำความร้อนในบ้านนี่แหละค่ะ ช่วงชีวิตซัมเมอร์ก็มีอะไรหลากหลายให้ทำมีอะไรตื่นเต้น ก็มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละชีวิตในต่างแดนของแม่สมศรี เดี๋ยววันนี้ก็จะต้องรีบไปทำงานค่ะ สู้กันต่อไปวิ่งสู้ความฝันก็ไม่รู้ว่าความฝัน จะสำเร็จเมื่อไหร่ แต่ก็ไม่เคยท้อนะคะ ยิ้มสู้กับปัญหา มีอะไรเข้ามาแล้วก็ชน ชน ชน วิ่งชนค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เพื่อนๆค่ะ สู้เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ